Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ตอนตำนานปอบ ปอบ เป็นผีจำพวกหนึ่ง ที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆ กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม มีความเชื่อที่ว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้น มักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคม หรือคุณไสย พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้ หรือกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งในภาษาอีสานจะเรียกว่าคลำ ซึ่งผู้ที่เป็นปอบจะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ปอบเป็นผีที่ไม่มีตัวตนเหมือนกระสือหรือกองกอย แต่ปอบคือจิตวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ จะเข้าแฝงร่างสิงสู่คนที่เป็นสื่อให้ และใช้ร่างหรือรูปลักษณ์ของคนคนนั้น ไปกระทำการไม่ดีต่างๆ และเชื่อด้วยว่า หากวิญญาณปอบเข้าสิงสู่ผู้ใด จะกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนสิงจนกระทั่งตาย ผู้ที่โดนกินจะนอนตายเหมือนกับนอนหลับธรรมดาธรรมดา ไม่มีบาดแผล ซึ่งเรียกกันว่าไหลตาย ปอบแบ่งได้เป็นสามประเภท ได้แก่ ประเภทแรกปอบธรรมดา คือผู้ที่มีปอบสิงอยู่ในร่าง คือตนเองเป็นปอบ เมื่อเจ้าของร่างตายไป ปอบที่สิงสู่อยู่ก็จะตายตามไปด้วย ประเภทที่สอง ปอบเชื้อ คือครอบครัวใดพ่อแม่เป็นปอบ เมื่อพ่อแม่ตายไป ลูกหลานจะสืบทอด เป็นปอบต่อไปเรื่อยๆ ประเภทสุดท้าย คือปอบแลกหน้า ปอบแลกหน้า ปอบเจ้าเล่ห์ เอาความผิดโยนให้ผู้อื่น เวลาไปเข้าสิงใคร เมื่อถูกสอบถามว่ามีผู้ใดเลี้ยงหรือบังคับ ปอบจะไม่บอกความจริง แต่ไปกล่าวโทษว่าเป็นคนนั้นคน ผู้ที่ถูกปอบเข้าสิง จะมีอาการเปลี่ยนไป เป็นดุร้าย รำพึงรำพันต่างๆนานา จดจำบุคคลคุ้นเคย หรือคนในครอบครัวไม่ได้ หรือไม่ก็กินอาหารดิบๆสุกๆ ที่กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม ต่อไปจะพูดถึงวิธีไล่ปอบ ซึ่งวิธีไล่ปอบนั้นมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน เช่น คั่วพริกให้ควันเข้าจมูก แทงด้วยว่าน เอาสัตว์น่าเกลียดน่ากลัวบางชนิด เช่น คางคก ตุ๊กแก มาขู่ทำให้กลัว แต่ส่วนมากมักไล่ด้วยคาถาอาคม ซึ่งมีหมอผี หรือวิธีทางไสยศาสตร์ในภาคอีสาน จะมีการทำพิธีจับผีปอบเป็นพิธีใหญ่ โดยหมอผีจะไล่จับผีปอบตามที่ต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่ง ที่เป็นเครื่องสาร เรียกโมงข้อง ใช้สำหรับกักขังปอบ แต่ก่อนจับปอบนั้น ตามปกตินั้น เมื่อทราบแน่ชัดว่าใครถูกปอบเข้าสิงแล้ว มักจะมีการไถ่ถามกันก่อนว่าแกเป็นใคร มาจากไหน มาทำไม ตลอดถึงเรื่องอื่นๆ ที่ต้องการรู้ เช่นโกรธเคืองเขาเรื่องอะไร เรียนอะไรมาถึงได้เป็นปอบ เคยกินคนมาแล้วกี่คน ดังนี้เป็นต้น เสร็จแล้วก็ลงมือไล่ตามวิธีของหมอแต่ละคน เช่น อาจจะผูกข้อมือข้อเท้าไว้แล้วเฆี่ยนด้วยหวาย แทงด้วยว่าน หรือไม้เท้าสำหรับไล่ปอบไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย พร้อมกับกำราบด้วยเสียงอันดังว่า มึงจะออกไหม ไม่ออกกูจะเอาตาย อย่างนี้จนกว่าปอบจะยอมจำนน และรับปากว่าจะออก อาจารย์บางคนขลังนักเรื่องไล่ปอบ พอปอบเข้าใครคนไปตามอาจารย์มา อาจารย์ยังไม่ทันขึ้นบ้าน เพียงปอบได้ยินเสียงทางนี้ก็เปิดหนีไปแล้ว นอกจากการไล่ปอบแล้ว ยังมีการกันปอบอีก การกันปอบนั้นก็กันด้วยมนต์หรือคาถาอาคม โดยผู้ต้องการจะไม่ให้ปอบเข้าบริกรรมคาถาเอาเอง หรือไม่ก็ให้อาจารย์เสกได้ผูกข้อมือข้อเท้า หรือขึงรอบบริเวณบ้านเรือน ที่ปอบชอบแวะมาเยี่ยมเยือนบ่อยๆ วันนี้ก็มีเรื่องสั้นๆ เกี่ยวกับปอบ เป็นเรื่องของหญิงสาวผู้น่าสงสาร หญิงสาวผู้นี้มีนามว่าอาย อาย หญิงสาวผู้อ่อนหวาน สวยงาม แต่งงานกับชัยหนุ่มรูปงาม ทั้งคู่รักกันมาก ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลังจากแต่งงาน อายเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ ชอบกินของสด เนื้อสัตว์ดิบเลือด อายเริ่มซูบผอม ดวงตาของเธอเป็นสีแดงก่ำ ชัยเริ่มสงสัย พฤติกรรมของอายเปลี่ยนไป เขาพยายามถามอาย แต่อายไม่ยอมบอก วันหนึ่ง ชัยแอบตามอายไป เขาเห็นอายไปที่ป่าช้า อายขุดหลุมศพ กินศพ ชัยตกใจมาก รู้ดีว่าอายกลายเป็นปอบ ชัยเสียใจ เขาไม่รู้จะทำอย่างไร เขาไปหาหมอผี หมอผีบอกว่า อายถูกผีปอบสิงสู่ ต้องทำพิธีกรรมไล่ผี ชัยเตรียมของสำหรับพิธีกรรม เขานำไปที่ป่าช้า อายเห็นชัย พยายามจะทำร้ายเขา หมอผีและชัยสวดมนต์ ทำพิธีกรรมไล่ผี ผีปอบกรีดร้อง พยายามต่อต้าน แต่สุดท้าย ผีปอบก็ออกจากร่างของอาย อายกลับมาเป็นคนปกติ อายเสียใจ เธอไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ชัยให้อายขอขมาลาโทษ อายขอขมาต่อหน้าศพ หลังจากนั้น อายกลับมาใช้ชีวิตปกติ เธอไม่อยากกินของสด หรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์อีกเลย กลายเป็นคนดี หันมาช่วยเหลือผู้คนเยอะขึ้นกว่าเดิม เรื่องราวของอายและชัยก็จบลงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟัง